She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ AeBong อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้พิเศษมากสำหรับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ ปีนี้ไม่มี how to นะคะเพราะเอรู้สึกว่าเออทำหลาย ๆ ปีติดกันและลุควาเลนไทน์มันก็จะเป็นลุคที่แบบถ้าไม่เซ็กซี่แซ่บๆ ก็อาจจะต้องเป็นลุคสายหวานสายแบ๊วไปเนาะเพื่อนๆก็สามารถหา how to แต่งหน้าลุคแบบนี้นะคะ ได้ในคลิปอื่น ๆ ที่เอเคยทำไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่เนื่องจากว่าวาเลนไทน์ทั้งทีเอรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันพิเศษขึ้นนะคะคอนเทนต์นี้ก็เลยเกิดขึ้นค่ะ ห้า น้ำหอมนะคะที่เอชอบและเอรู้สึกว่าเหมาะมากสำหรับวาเลนไทน์นี้ค่ะ มาที่ขวดแรกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นน้ำหอมที่เป็น signature ส่วนตัวของเอก็ได้เพราะเอใช้บ่อยที่สุด อันนี้ค่ะ Sì Passione นะคะของ Giorgio Armani นั่นเองนะคะ แค่ packaging ก็คือเย้ายวนมากแล้วตัวขวดสีแดงนี่คือแบบเป็นอะไรที่ สะดุดตามากๆ กลิ่นของตัว Sì Passione เนี่ยเขาจะออกแนว floral fruity นะคะ ดอกไม้แต่ว่าไม่ได้ดอกไม้หวานเลี่ยนมีความตัด fruity นิดๆ แล้วก็มีกลิ่นวานิลานิดหน่อยนะคะ คือฉีดแล้วเอจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงเซ็กซี่เย้ายวน ฉีดกันกร้านโลกขึ้นมาทันที แต่ก็มีความสดใสที่เล่นไปในตัวนะคะ ซึ่งขนาดขวดที่ทุกคนเห็นกันอันนี้นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ห้าพันสี่ร้อย บาท แต่คือกว่าจะหมดเนี่ยก็คือนานมาก ยังอยู่ที่น้ำหอมสายเย้ายวนนะคะ นั่นก็คืออันนี้แต่เราแบบไม่กล้าอ่านชื่อกลัวออกเสียงผิดนะคะ ก็
Carolina Herrera.
อ่ะตามนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย packaging เขาก็คือเซ็กซี่เนาะใครสะสมขวดน้ำหอมเอว่าพลาดแบรนด์นี้ไม่ได้แนะนำเลย อันนี้มีขายที่ Sephora นะ แต่ละสีแต่ละกลิ่นเนี่ยก็คือต่างกันเลยนะคะ ถ้าเกิดอันนี้ packaging สีดำนะคะ แล้วก็จะมี glitter ส้นเข็มนี้นะคะ ก็จะเป็นสีทองนะคะ อันนี้คือ Good Girl Supreme ค่ะ คือกลิ่นนี้เย้ายวนมากๆ เป็นน้ำหอมที่แบบแพงอะไม่ใช่ราคานะหมายถึงกลิ่นแพงมาก กลิ่นดีมาก ซึ่งกลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบเบอร์รี่แบบหนักๆ ไม่ได้รู้สึกแบบหวานเลี่ยน หรือรู้สึกเปรี้ยวอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันมีความแบบกลิ่นมะลิมาตัดกันทุกคนมันหอม มันหอมแพงอะกลิ่นมันแบบเซ็กซี่ fruity แต่แบบ จี๊ดนะ เปรี้ยวนะ แซ่บนะ แต่ก็มีความแบบหวานๆมะลิมะลิปนเข้ามาอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ส่วนราคาอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเขามีกี่ไซส์นะใน Sephora แต่ว่าไซส์นี้ที่เอถืออยู่เนี่ย อันเนี้ยแปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ หกพันห้าสิบ บาท ก็ค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายสะสมขวดน้ำหอมเอว่าแบรนด์นี้ก็ไม่น่าจะต้องพลาดนะ เซ็กซี่มาสองขวดและขวดที่สาม อันนี้ถ้าเกิดว่า เอ้ยพี่คะหนูเป็นสายแบบแบ๊วแบ๊วเป็นคนเรียบร้อยสาย clean clean หน่อยอะค่ะ มีความแบบโรแมนติกอยู่ในตัวค่อนข้างสูง อบอุ่นไม่ได้แบบว่า แซ่ฟาดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ <laughs> ดังนั้นเนี่ยกลิ่นนี้เอรู้สึกว่าเฮ้ยตอบโจทย์แล้วก็เป็นกลิ่นที่ละมุนละมุนใช้ได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้ Jo Malone ค่ะกลิ่น Peony Blood Suede นั่นเองนะคะ ซึ่ง Jo Malone ตัวนี้เป็นโคโลนนะคะทุกคนกลิ่นนี้มันให้สัมผัสที่นุ่มละมุนดูเป็นผู้หญิงเรียบร้อย ฉีดแล้วมันจะมีความแบบอ่อนหวาน เพราะว่ากลิ่นของดอกโบตันเนาะมันมีความแบบละมุนนุ่มๆอยู่ในกลิ่นของเขานะคะ รวมถึงเขามีกลิ่นของแบบดอกมะลิเข้าไปด้วย มันก็เลยมีความแบบสดชื่นขึ้นมานิดนึง หวานผู้ดีผู้ดีนะคะ อันนี้ก็คือดูแพงฉีดแล้วก็จะดูเป็นลูกคุณหนูขึ้นมาทันที อันนี้ก็ลองไปดูได้ของ Jo Malone นะคะ ไซส์นี้นะคะที่เอถืออยู่เนี่ย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าสำหรับ Jo Malone เขาจะมีหลายไซส์มากๆ ขวดที่สี่นะคะ แบรนด์นี้ไม่ติดก็แปลกมากๆ เพราะว่าน้ำหอมเขาก็ขึ้นชื่อหลายรุ่นมากๆ อันนี้เลยค่ะ Chanel นะคะ Chance นั่นเองนะจ๊ะ เป็นสีชมพูนะทุกคน ซึ่งเราชอบกลิ่นนี้ เพราะเนื่องจากว่ากลิ่นมันมีความแบบ fruity นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นแบบว่าเกรปฟรุตผสมกับกลิ่นมะลินิดหน่อย มันก็เลยมีความแบบสนุกสนุกนุ่มนวลนุ่มนวลนะคะ fresh fresh เลย เพราะว่าเกรปฟรุตคือกลิ่น fresh มาก ฉีดแล้วให้ความเป็นลูกคุณ ใกล้เคียงกับตัว Jo Malone เมื่อกี้นะ แต่อันเนี้ยส่วนตัวรู้สึกว่าฉีดแล้วจะอ่อนเยาว์กว่าเด็กลง เออ คิดไปเองไหมไม่รู้ แต่รู้สึกแบบเออวันไหนที่รู้สึกอยากสนุก แต่ก็ยังมีความแบบเรียบร้อย มีความละมุนตุ้นอยู่ในตัวอะไรเงี้ย ให้รู้สึกว่าเป็นใสๆ กลิ่นนี้เอรู้สึกแบบเออส่วนตัวเราชอบ ก็คือเป็นไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะสำหรับตัว Chance Chanel ตัวนี้นะคะ มาถึงขวดสุดท้ายแล้วนะคะ กลิ่นสุดท้ายที่เอชอบนะคะอันนี้ค่ะ Burberry Her London Dream นั่นเองนะคะ คือเขาบอกว่าเป็นกลิ่นที่เขา inspire จากความเป็นสาวลอนดอนสาวผู้ดีอังกฤษนะคะ ที่มีความเป็นผู้ดีอ่อนหวาน แต่ก็มีความแบบว่าซุกซนสไตล์สาวลอนดอนนะคะ ส่วนตัวเอเอรู้สึกว่ากลิ่นเขาอะค่อนข้างที่จะชัดกว่ากลิ่นตัวอื่น ตัวนี้มันจะมีกลิ่นของมะนาวกับขิงเข้ามาด้วย มันจะทำให้รู้สึกแบบ fresh อะสดชื่นแล้วฉีดแล้วมันจะรู้สึกแบบอ้าวดีดอะเข้าใจทุกคนนึกออกปะเออเราว่ามันแบบไม่ใช่แบบว่าสาวละมุนเรียบร้อยเอออ่อนหวานอย่างเงี้ยกลิ่นนี้เอรู้สึกว่ามันไม่ใช่เอรู้สึกว่าอันเนี้ยมันสนุกขึ้นจริงๆนะทุกคนสำหรับไซส์นี้นะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาท เพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ Burberry เนี่ยมีขายทั้งในห้างทั่วไป หรือในเอ่อ Sephora EVEANDBOY ก็มีนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือทั้งหมด ห้า น้ำหอมนะคะ ที่เอ recommend เลยสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะ เพื่อนๆลองหาน้ำหอมมาดูนะคะ หลายๆคนบอกว่าหนูไม่ค่อยได้ใช้น้ำหอมเลยค่ะพี่เอก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ออกจากบ้านเราก็ไม่มีเหตุได้ฉีดน้ำหอม หรือถ้าโอกาสพิเศษจริงๆเนี่ยนานๆทีจะฉีดน้ำหอมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอรู้สึกว่าน้ำหอมเรื่องกลิ่นอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่อง taste เนาะบางทีอ่ะมันช่วยดึงดูดความสนใจ จากเพศตรงข้าม จากคนข้างๆ ได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวค่ะ มันเหมือนแบบกลิ่นมันเปลี่ยนไปอะทุกคน หลายๆอย่างมันก็อาจจะตื่นเต้นขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายแล้วจริงๆ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเตือนไว้นะคะ ข้างหน้าเนี่ยถ้ามันมีคลิปอะไรแบบนี้อีกเพื่อนๆก็จะได้ดูก่อนใครเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้เพื่อนติดตามกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย